ว่านมาบ่เห็น บ่แม่นเหยียบติว่าน
มันก็อันนั้น
นั่นมี ใส่ละ
อุ้ย ใต้นั่นดอกบักใหญ่
สิเอาจั่งใด๋ล่ะบัด เอ๊ะ เอ๊ะ มันก็บ่หมด
กูเอาหมดออกก่อน
ใส่ละแนวใส่เฮา ตื่นนำเห็ดหลาย ลืมแนว ลืมหม่องแนวใส่ ขาตาหัก
ตัดขามันแล้วบ่จ้า
ขาหัก หักหลาย เอาเสีย เอา นี่ก็ออก พุ่น มีคู่คู่พุ่น อยู่ในในแฮงดอกใหญ่ เฮ็ดจั่งใดเอา จับขึ้นก็บ่ได้ อุ้ย ไข่นี่นะ
สวย
พุ่นน่ะ ตาหัก โอ้ย
นี่พ่อไปหากิน
บ่ได้
เอา
นี่สับเลย บุดอะ ขาด
ตัดขา เลยดอกหนึ่ง
ที่ไตนี่ เอ๊ะ มา เฮ็ดจั่งใด๋สิได้เบิด
เอาหางมดแดงออกก่อน
ใส่
ทั้งๆ หัวน่ะ
เอาหนึ่ง โอ้ย เครือกับพวกเครือ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
มันมีแต่กออันนี้มันเอายาก อยู่ในพุ้นก็ดอกใหญ่อยู่เด้
ดอกใหญ่ๆ พุ้นอยู่ในในพุ้น พุ้น อยู่ในในพุ้นก็มี พุ้น พุ้นในใน นั่นน่ะพุ้น เพอเวอร์อยู่เห็นบ่ นี่ นี่ นี่
เอาเลย
เอาเลย
ยัง
นี่ นี่พ่อมัน อยู่ในพุ้น
ถือต่อ
ไปจักหน่อยมันก็
เปิดอยู่นี่นะ เครือกับพวกเครือ